นะครับ ฟ้านใหม่สดเลย ลูกไหมเพื่อความสดชื่น ครับวันนี้ขอแนะนำการวิธีการ ทำมะพร้าวล่อนจ้อนของลุงจวบนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมราชบุรี จี ไอ ซึ่งเรามา ล่อนจ้อนกันสดๆกันเลยนะที่ หน้างานทุกที่ที่เราไปทำการจำหน่าย วิธีการ ก็คือต้องเอาเปลือกกะลานี่ ออกก่อนแล้วก็มา นี่ออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะเอากะลาด้านบนออกอีกทีหนึ่ง นะครับ ต้องใช้มีดตัวนี้เป็นมีดเขาควายนะครับ เป็นมีดเขาควาย ซึ่งมันเป็น ความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วย เพราะเขาควายเป็นเป็นเขาที่ทำด้วยกระดูกอ่อนของกวาง เมื่อเป็นแคลเซียมตัวนี้เข้าร่างกายเราย่อยสลายได้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ถ้าใช้ พี วี ซี จะเป็นโมเลกุล ที่เรียกว่า พี อี ไงเรียกว่าพลาสติกอะโมเลกุลพลาสติกไมโครพลาสติกอะเข้าร่างกายก่อมะเร็ง เราเน้นของความสะอาดและความปลอดภัย ครับตอนนี้ก็จะเอาอีกทีหนึ่งครับ ด้านหัวมะพร้าวด้านอ่อนอ่อนมากๆเลย เอาออกมา ขั้นตอนที่สองครับนี่ผ่านการขั้นตอนที่สองมาแล้ว เดี๋ยวก็จะรู้ออกมาล่อนจ้อนขาวจั๊วะเป็นยังไง เพราะว่ามันไม่มีอะไรเหลือแล้วครับว่าล่อนจ้อนเปลือกนอกเปลือกในกะลาออกเหลือแต่เนื้อแต่น้ำครับ ลองชิมดูได้ มะพร้าวน้ำหอมราชบุรี จี ไอ นะครับ ของ กรมทรัพย์สินทางปัญญา เดี๋ยวดูนะครับ ออกมาล่อนจ้อนไหม สวยไหมหอมไหมลองมาชิมมาดูกันได้ ศึกษาดูกันได้ รับสอนให้ด้วยนะครับ ใครอยากเป็นต้องใจเย็นนิดนึง เรามาเก็บเปลือกอ่อนที่ผิวผิวกะลาออกอีกทีนึง เพื่อให้คำว่าขาวจั๊วะเป็นยังไง เก็บเน้นความสะอาดเลยครับ ออกมาสวยงาม แล้วก็ติดยี่ห้อแบรนด์ของกรมทรัพย์สินปัญญาออกจดลิขสิทธิ์ให้ด้วย ออกแบบให้ด้วย ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เลยตอนนี้ แบรนด์ของลุงจวบ มะพร้าวร่อนจ้อนขาวจั๊วะ ของจังหวัดราชบุรีครับดูได้ครับ นี่เลยครับ เราจะไปจำหน่ายคู่กับ ดอกไม้ เสียบแล้วดู เก๋ไก๋ เพื่อความสวยงามของผู้บริโภคดูแล้วสดชื่นสายตา แล้วมีประโยชน์มากมายมะพร้าวน้ำหอม ถ้าดื่มประจำประจำมีสารชะลอความแก่ทำให้ผิวพรรณนุ่มนวลอ่อนกว่าวัย นี่ครับจำหน่ายกันแล้ว มะพร้าวไหมครับ
มะพร้าวล่อนจ้อนเหรอเขาปอกเปลือกก่อน
ดูได้ดูได้ ดูได้อย่างเดียวไม่ได้ดื่มได้ด้วยทานน้ำอันนี้จะเป็นมะพร้าวแบบ อะไรไหม two in one เลยดื่มน้ำทานเนื้อได้ พอตอบโจทย์ของลูกค้าได้เลยนึกอยากจะทานเนื้อก็ได้นึกอยากจะทานน้ำอย่างเดียวก็ได้ก็คือดื่มน้ำอย่างเดียวเนื้อให้คนอื่นไป พึ่งพาอาศัยกัน นี่คือมะพร้าว two in one ติดตามดูได้นะครับของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ไทยครับ ของกระทรวงพาณิชย์เลยนะส่งเสริมให้เกษตรกร มีรายได้ดีขึ้นครับมะพร้าวไหมครับ เพื่อความสดชื่นครับเช้า
ขายไงคะ
ๆก็สี่สิบบาทเองครับไลฟ์สดๆกันเลยนี่ออกกันใหม่ๆนี่ หนึ่งลูกเลยดื่มน้ำทานเนื้อได้เนื้อนุ่มๆนี่เนื้อวุ้นๆเลยเนี่ย เนื้ออ่อนๆ สักลูกหนึ่ง ทำไมเราไม่กินเองอ่ะ ทำไมเนื้อมีประโยชน์เยอะนะ ไม่เก๋ได้ไงกรมทรัพย์สินปัญญาออกแบบ ใช่ไหม ใช่ ใช่ ชอบ ใช่ เราเก็บรายละเอียดครับผิวอ่อนผิวอะไรไม่ให้ติดไฟ มะพร้าวไหมจ้า กินแล้วสดชื่นนะครับอ่อนเพลียมาดื่มน้ำมะพร้าวจะสดชื่นทันทีนะครับเพราะความหวานของน้ำตาลความหวานของน้ำมะพร้าวเป็นกลูโคสที่สามารถใช้พลังงานได้เลยทดแทนกันได้เลยนะครับ มะพร้าวไหมจ้า มะพร้าวไหมครับมะพร้าวจ้ามะพร้าวน้ำหอมราชบุรีจ้า